I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับทุกๆเช้าวันจันทร์แบบนี้เรามาเจอกันเช่นเคยนะครับมาดูแพ็คใหม่กันมาส่องแพ็คใหม่กันมาเปิดแพ็คใหม่กันนะครับแพ็ควันจันทร์วันนี้นะครับบางคนขอกันมาตั้งแต่วันศุกร์วันพฤหัสแล้วนะครับว่าพี่ทำคลิปรีวิวแพ็ควันจันทร์หน่อยนะครับผมมองแล้วมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสหรือว่าไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของหลายๆคนนะครับผมก็เลยลองของจริงมาเลยทีเดียวดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดู teaser กันนะครับผมไปดูเนื้อในแพ็คก่อนละกันนะครับบางคนถึงก็บอกว่าแพ็คนี้เนี่ยเป็นแพ็คพักเบรกบางคนบอกว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คประหยัดทองฮะ <laughs> ไม่ใช่ epic นะครับรอบนี้เป็น Breakthrough Talent นะครับหรือว่าแปลว่าประหยัดทองเอ้ยไม่ใช่แปลว่าพรสวรรค์ที่ก้าวล้ำหรืออาจจะเป็นนักเตะที่น่าจับตามองนักเตะที่น่าจะมีของแล้วก็กำลังที่จะเปล่งแสงประกายเจิดจรัสเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือไม่นะนี่อันนี้เป็นการคาดการณ์ของพี่โคนะครับผมว่านักเตะในแพ็คนี้จะเป็นที่จับตามองนะครับผมมีพรสวรรค์นะครับแล้วใส่ skill พิเศษมาล่อเป้าเราด้วยนะครับผม <laughs> Phenomenal Finishing ครับผมแล้วก็ Blitz Curler นะครับผมยอมรับเลยนะครับผมผมเห็นแพ็คนี้ตั้งแต่วันพฤหัสผมคิดและผมถึงกับกดเข้าไปดูเลยว่าเอ๊ะสามคนนี้คือใครวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงอันนี้สารภาพนะครับนอกจากปารีสแล้วเนี่ยผมต้องเข้าไปดูอ่ะกาลาตาสลายเว้ยแล้วก็แลงเว้ยแล้วก็ปารีสเว้ยมันเป็นทีมมันเป็นลีกที่อาจเราอาจจะอ่าจริงนะตั้งแต่ตั้งแต่เอ็มบัปเป้ตั้งแต่เนย์มาร์ตั้งแต่เมสซี่ออกจากปารีสไปอะครับผมเชื่อว่าบางคนก็ไม่ค่อยได้ติดตามปารีสเท่าไหร่นักอันนี้ว่าพูดกันความเป็นจริงนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายกูรูก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับอาจจะผมไม่ได้สายกูรูขนาดนั้นผมดูผมเพื่อความสนุกแค่นั้นนะครับไม่ได้ดูเพื่อไปทำคอลัมน์ไปทำวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นนะครับผมผมก็แค่คนดูบอลที่อยากจะดูเพื่อมีความสุขนะครับอยากดูอันไหนอยากดูทีมไหนอยากดูคนไหนอยากติดตามก็ดูแค่นั้นนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะบางคนผมก็ต้องเข้าไปดูว่าใครวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับผมคนแรกนะครับผมตัวแทนจากกาลาตาสลายครับผมบาริสอัลเบอร์ยูมัสนะครับนักเตะสัญชาติตุรกีนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นสไตล์ปีโอ้โห นี่เพิ่งเข้ามาดูนะเนี่ย <laughs> ไอ้มีพรสวรรค์จริงๆมีพรสวรรค์ที่น่าจับตาจริงๆอันนี้เพิ่งเข้ามาดูเลยนะแว็บแรกเลยนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เข้ามาส่องก่อนเลยนะครับตั้งแต่แพ็คออกมาวันพฤหัสอ่ะโอ้เล่นได้ยันแบ็คและเขียวเข้มด้วยนะครับแบ็คปีกต่ำปีกสูงกองหน้านี่ถ้าเกิดว่าเล่นประตูได้มันจะสวยมากเลยนะครับมันจะเป็นแบบสีเขียววงสีเขียวล้อมรอบนี่คือสวยสวยงามมากเลยนะครับไปเล่นประตูอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับให้เป็นเขียวเขียวเข้มๆนะครับผมจะสวยงามมากจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตำแหน่งกองหน้าใช่ไหมกองหน้านะไอ้ปีกเด้ปีกซ้ายนะครับตำแหน่งหลักเป็นปีกซ้ายแต่เล่นกองหน้าได้นะครับ Prolific Winger แล้วก็มี skill พิเศษ Phenomenal Finishing มาด้วยนะครับผมเอ่อ booster เป็น booster Shooting นะครับเดี๋ยวขอไปส่องค่าพลังก่อนเด้อุ้ยค่าพลังสูงเหมือนกันนะครับร้อยหนึ่งนะถ้าถ้าถ้าสักร้อยหนึ่งหรือเก้าสิบเก้าเนี่ยมันก็ทำให้ลดความน่าสนใจไปเยอะนะครับร้อยหนึ่งนี่ผมว่าอย่างน้อยนะครับแพ็ควันจันทร์นะครับแล้วเป็น Show Time ด้วยนะครับถ้าเราใส่ booster อันนี้คือโค้ชอาร์เตต้า auto นะครับถ้าใส่ booster ก็จะคงเป็นหนึ่งร้อยสองนะครับค่าพลังก็เด่นอยู่ที่ speed นะฮะปีกยังไงก็ต้องเด่นที่ speed และความคล่องความพลิ้วในการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับแต่มีความอึดสูงด้วยนะครับเนี่ยแกเล่นแบ็คได้ด้วยนะครับมีความอึดสูงแล้วก็ค่าเกมรับที่ส้มๆหน่อยอาจจะอัพเป็นสายแบ็คก็ได้อาจจะอัพเป็นสายปีกต่ำปีกสูงก็ได้นะครับผมว่าน่าสนใจตรงนี้แหละนะครับถ้าเราอัพเป็นสายแบ็คเว้ยมันก็จะได้ทรงนี้ว่ะ <laughs> ในเกมก็จะขึ้น เก้าสิบเก้า นะครับ speed สูงนะฮะความอึดนะครับแต่เกมรับก็ประมาณนี้นะครับเปิดบอลก็น้อยๆนะครับแต่จริงๆอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น phenomenal finishing ไงจะไปอัพสายแบ็คเพื่ออะไรนี่อัพสายเซนเตอร์อัพสาย ซี เอฟ ไปเลยกองหน้าที่มีความเร็วเตะแรงนะครับแต่มันก็ยังดูธรรมดาไปอยู่ดีนะถ้าว่ากันตามตรงนะครับผมเนาะบาริสอัลเปอร์ยิลมัสนะครับถ้าผมออกเสียงผิดหรือว่าเพี้ยนไปนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนนะคนที่สองนะครับเกอิโตะนากามุระนักเตะสัญชาติญี่ปุ่นนะครับมากับ skill Blitz Curler ด้วยโอ้ยโค้งๆมาเลยอีกหนึ่งตัวแล้วโปรไฟล์เท่ด้วยนะรูปกำลังปั่นเลยนะครับนั่นนะปีกนะครับ hole player ปีกนะครับผมจากแลงนะครับในลีกเอิงนะครับผมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับก็วัยกำลังดีนะครับสไตล์ hole player นะครับ booster striker instinct นะครับผมแล้วก็ Blitz Curler นี่มี Blitz Curler ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูดิค่าพลังสวยไหมไอ้ยะไปร้อยหนึ่งเหมือนกันนะยังไม่ได้ใส่ booster นะครับถ้าใส่ล่ะใส่ไปร้อยสองนะครับอันนี้ auto นะครับผมอืมถ้าเป็นตัว Blitz Curler เนี่ยครับพอกดเข้ามาดูปุ๊บนะสิ่งแรกที่ผมจะดูเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของลูกโค้งครับผมค่าโค้งเท่าไหร่ค่าความโค้งแปดสิบเอ็ดเท่านั้นเอง <laughs> จบสกอร์ แปดสิบห้า แล้วก็เตะแรงหรือเปล่า Kicking Power เก้าสิบสี่ อ่ะพอได้อยู่นะครับ เพราะว่าเนี้ยเป็นตำแหน่งปีกต่ำนะครับผมเวลาอัพมันจะไม่ได้ใส่ Finishing นะครับ ถ้าเราไปอ๋อใส่ใส่ Shooting ไป สี่ แต้มแล้วด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดัน Shooting ใส่ Shooting เยอะๆหน่อยให้ถึง เก้าสิบ เอา Passing ออกไปสมมตินะ Passing ให้เหลือ สี่ นี่ ลูกโค้ง เก้าสิบ จบสกอร์ เก้าสิบสี่ แต่ว่า โอ เวอร์ออล จะตกหน่อยนะครับผมถ้ายอมรับได้นะครับ ใครเป็นสายนักเตะญี่ปุ่นนะครับผมก็น่าสนใจบางคนบอกว่า เฮ้ย นักเตะญี่ปุ่น เอ ไอ โกงด้วย เอ ไอ ดีนะเว้ยอะไรประมาณนั้นนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมและถ้าอัพแบบนี้ในในแอปจะเป็น ร้อยสามเลยนะปีกปีกสูงนะครับเออน่าสนใจเป็น hole player นะครับเป็น hole player ควรอาจจะต้องไปเพิ่มตำแหน่งกลางรุกนะครับผมถึงจะดีนะครับคิดว่านะแต่ตัวหนึ่งก็ต้องไปอัพเป็นสายยิงนะเออไปใส่ shooting เยอะๆหน่อยนะครับเพื่อดันลูกโค้งตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องรีวิวหรือเปล่านะครับแพ็คนี้นะฮะมีคนให้ความสนใจเยอะหรือเปล่านะครับผมผมก็ ทำคลิปคลิปหนึ่งรีวิวคลิปหนึ่งมันหลายชั่วโมงนะครับผมถ้าเกิดคนให้ความสนใจน้อย ผมก็เหนื่อยนะ <laughs> ผมก็เหนื่อยนะ ผมก็อยากพักบ้างนะครับผมอ่ะเกโตะนากามุระนะครับ คนสุดท้ายครับผมจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับคือไม่มี skill พิเศษนะครับแบดดี้บาโคล่าครับนักเตะสัญชาติฝรั่งเศสนะครับว่ากันว่าเป็นดาวรุ่งเท่เหลือเกินน่าจับตามองนะฮะผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามปารีสนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับหลังจากที่เมสซี่เนย์มาร์บัปเป้ออกไปแล้วเนี่ยข่าวมันก็ไม่ค่อยมีด้วยมีแต่ไม่มีไม่มีไม่มากเท่าตอนที่ สาม คนนั้นเขาอยู่นะครับ Prolific Winger นะครับผมไม่มี skill พิเศษนะครับมีอะไรเด่นบ้างเนี่ย ball carrying นะครับผมเป็นปีกตัวจี๊ดหรือเปล่ามี double touch flip flap sole control มี special double touch ติดตัวมานะครับเฮ้ยแต่ค่าพลังน้องแกไปร้อยสองเลยแบบยังไม่ได้ใส่ booster นะครับจี๊ดว่ะเออไม่มี skill พิเศษแต่ stat จี๊ดอะถ้าเราใส่ agility ล่ะร้อยสามเลยเหรอเฮ้ยไม่มี skill พิเศษแต่จี๊ดนะครับนี่ dribbling tight possession ball control ตรงนี้สูงนะครับ speed สูงแต่ก็ไม่ถึงร้อยอยู่ดีนะอาจจะต้องดันเพิ่มนะครับถ้าจะ up จริงๆนะครับต้องเลือกว่าเป็นสายจี๊ดหรือเป็นสายเลี้ยงบอลครองบอลแต่น่าจะคล่องนะครับเนี่ยน่าจะพิ้วนะครับเนี่ยครองบอลขนาดนี้ speed ขนาดนี้นะครับแล้วเอ่อสไตล์เป็น winger ด้วยนะเป็นปีกไปเลยนะครับแต่ว่าเร็วคล่องอย่างเดียวแล้วเปิดดีหรือเปล่า ยิงดีหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับปีกนะครับเมื่อก่อนนี้ปีกค่าพลังประมาณเนี่ยก็โอเคมากแล้วนะครับทุกคนนะแต่ทุกวันเนี่ยครับผมค่าพลังมันไปร้อยห้า ร้อยหกกันแล้วสำหรับแพ็ควันจันทร์ถ้าว่ากันตามตรงแพ็ควันจันทร์ที่เป็นการ์ดพิเศษนะครับแบดดี้บาโคราครับผมจากปารีสนะครับผมทรงผมในเกมโมเดลน่าจะน่าจะเท่แน่นอน เดี๋ยวไปดูใน teaser น่าจะเห็นอ่ะนั่นคือทั้ง สาม ตัวที่เก็บเป็นการ์ดพิเศษในแพ็คนี้นะครับผมเป็นการ์ด Showtime นะครับการ์ด Showtime จะจะต่างจากการ์ด Epic นะครับตรงที่เรื่องของฟอร์มนะครับผมฟอร์มมันก็จะอิงเหมือนกับการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวเลยนะครับผมก็มี A B C D E F G H I J K A L นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการ์ด Epic ก็จะ B อย่างเดียวนะครับโอกาสฟิตก็จะสูงกว่านะครับเดี๋ยวดูการ์ดไฮไลท์นะครับเผื่อมีพรนักเตะพรสวรรค์ที่น่าจับตามองของแมนยูมีหรือเปล่า <laughs> มีไหมนะ <laughs> นักเตะพรสวรรค์ที่ก้าวล้ำของแมนยูไม่มีเลยว่ะ <laughs> ผมต้องวกมาแมนยูอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เมื่อคืนนี้เชลซีกับสเปอร์โคตรมันบอกเลยมันจริงๆนะครับ สี่สาม นะครับอุ้ยเชลซีชนะ มันมากมันมากเนี่ยเวลาเราดูบอลเราก็อยากเห็นคู่มันมันแบบนี้นะครับผมยิงกันแบบสูสีถล่มทลายแบบนี้นะครับยิงกันเยอะๆนะครับผมคนดูแก้กำไรชอบ แต่จะว่าไปแล้วก็มีนักเตะในพรีเมียร์ลีกแค่ตัวเดียวนะครับผมจากแอสตันวิลล่าตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะนักเตะในในแพ็คนี้ส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆมี เก้า ก็มีนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะว่าเป็นดาวรุ่งก็ไม่เชิงนะครับอายุ ยี่สิบห้า ก็มีนะสองอันนี้ยังดาวรุ่งอยู่ถ้าถ้าไม่เกิน ยี่สิบสี่ โอเคนะครับแต่มีด้วยนะแต่ก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับจะใช้เป็น young star ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันก็มี ยี่สิบห้า มาด้วยใช่ป่ะนี่มี สิบแปด โอเคนะครับผมบางคนเนี่ยผมก็ต้องกดเข้าไปดูนะว่าใครเนี่ยจากทีมไหนอะไรยังไงต้องว่ากันตามตรงนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นนักเตะนอกนอก meta ที่อาจจะน่าจับตามองในชีวิตจริงนะครับผมพี่โคก็ดึงความสนใจหรือพี่โคอาจจะให้เราประหยัดทองแบบ <laughs> พักเบรกช่วงพักเบรกนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดู teaser นิดนึงนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนี่นี่นี่โอ้โหอย่างเท่เลยบอกเลยโมเดลอย่างเท่เลยครับผมแต่ใน mobile มันจะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้นะครับนี่กลับหลังยิงฮะ phenomenal finishing ครับ พลิกตัวยิงครับเน่ โอ้โห ยิวมัสนะครับ ไปขวาจากกาลาตาสราย แล้วก็เกโตะนากามุระครับ นากามุระมีหลายคนนะญี่ปุ่นนะฮะอย่าสับสนนะครับแล้วกดด้วยขวาลูกนี้บิสเคลเลอร์เหรอเนี่ยอ๋อบิสแบบบิสแบบต่ำๆนะครับบิสแบบต่ำๆ <laughs> บิสแบบต่ำๆนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับเน่ นากามุระครับ เกโตะนากามุระนะ แล้วก็คนสุดท้ายนี่คนนี้เท่สุดผมว่าเลยนะครับผมเน่ บาโคล่าครับนี่โยกดึงแล้วก็ปั่น สกิดบอลนี่โมเดลอย่างเท่เลยไอ้หนูแบตรี่ <laughs> ค่าพลังสวยด้วยนะไปหนึ่งร้อยสามด้วยนะครับถ้า auto นะครับผมเอ้ยก็ประมาณนี้นะครับผม Breakthrough Talent นะครับหรือว่าพรสวรรค์ที่เก้าล้ำนะครับสำหรับใครที่รอโจโคเอ้ยไม่ใช่สำหรับโจโคมาไงวะเนี่ยสำหรับใครที่รอเอเดนอาซานะครับตอนนี้เนี่ยใน Database ยังไม่ได้เข้ามาให้เราไปส่องได้นะครับผมก็อาจต้องรอ patch ต่อๆไปนะครับผมอาจจะเป็นพฤหัสนี้หรือรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะยัดมาเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าข้อแหมพี่แกโปรโมทอย่างเป็นทางการมาแล้วว่าเป็นอาซานะครับเพราะฉะนั้นไม่พลาดแน่นอนนะครับแต่ณวันนี้เล่นกับปัจจุบันก่อนแล้วกันนะครับเปิดกันหรือเปล่าผมถามทีนะครับแพ็คแบบนี้บาดเจ็บมาจาก เอ็ม เอส เอ็น แล้วตอนนี้ลูมินิเก้ก็ยังอยู่ด้วยนะครับแล้วใครจะมาเปิดแพ็คนี้บ้างยกมือขึ้นอ่ะผมขอร่วมสนุกเหมือนเดิมครับมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย หารด้วยหนึ่งร้อยเหลือสองร้อยทองนะครับถูกปะวะ <laughs> ขอร่วมสนุกสองร้อยทอง <laughs> ขอนะขอนะครับแหมผมเปิดด้วยก็ดีแล้วพี่โคนะฮะหลายคนเขาไม่เปิดกันให้ผมขอร่วมสนุกสักสองร้อยเนี่ยเผื่อแบบสอยดาวดึงได้นะครับ ใครจะไปรู้ล่ะเผื่อสอยดาวดึงได้นะครับเนี่ยหลายคนเขาเก็บกันนะครับร้อยสองร้อยก็มีค่านะเว้ยนะไม่เปิดซูรุ่ยซูร่ายแบบนี้แต่ผมมีหน้าที่เปิดให้ดูครับเพราะฉะนั้นขอแค่สองร้อยนะครับพี่โคนะไปครับร้อยแรกครับถ้าเลือกได้ขอเจ้าหนูแบตรี่ครับมา แบดดี้เจ้าหนูแบดดี้แตกแหม ร้อยเดียวจะไปตื่นเต้นจะไปหวังอะไรเยอะนะครับการไฮไลท์มาสักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วเอาทองไปละลายเล่นครับ เก็บเถอะเก็บเถอะอย่ามาเปิดตามผมเลยนะ <laughs> เว็บสเตอร์เก็บเถอะเก็บเถอะนะครับใครกำลังเก็บทองอยู่นะครับเก็บเถอะนะอย่ามาเปิดตามผมเลยนะครับผมใช่ไหมล่ะแต่ใครจะไปรู้ล่ะหนึ่งร้อยเดียวก็เสียวได้ นั่นไงผมบอกแล้วให้เก็บเถอะเก็บเถอะนะครับอย่ามาเปิดตามผมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองแบบ สักร้อยสองร้อยเหมือนผมเนี่ยก็ได้นะครับเนาะมันก็จริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่อย่าลองบ่อยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทองจะไม่พอเก็บเปิดแพ็คตามที่ตัวเองต้องการนะครับเว้นแต่ใครเป็นสายเติมสายสุลต่านก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคครับใครเปิดไม่เปิดหรือยังไงนะครับหรือพักเบรกแน่นอนนะครับผมพักแน่นอนเป็นเอ่อพักแพ็คประหยัดทองแน่นอนนะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมแล้วอยากให้รีวิวหรือเปล่านะครับก็ผมรู้คนดูก็อยากเห็นแหละนะ แต่เห็นใจคนทำด้วยนะทำไปแล้วคนดูไม่เยอะเนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับอาจจะขอพักบ้างไหมแพ็คนี้หรืออย่างไรนะครับผมนะครับหรือถ้าใครเปิดนะฮะลองทักแชทมาคุยกันหน่อยนะครับหรือยังไงนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ประหยัดทองไหม สองร้อย ก็มีค่านะเว้ยเปิดไปเมื่อกี้เนี่ยครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับลูกเตะอากีล่านี่ไง
I've changed for the better this time.
ย่า
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.